Hello student พบกันอีกครั้งกับรายวิชาสังคมศึกษา ป.2 โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบูรพา สำหรับ topic ที่เราจะมาเรียนในวันนี้ก็คือ 1. ทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้น
นั้นมีความสำคัญอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ให้ Student ไปทำลับสมองในแอปพลิเคชัน WordWall ตามที่ Teacher แนบให้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่น Teacher จะพา Student มารู้จักกับสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อย่างเช่น น้ำ ใช้ในการดื่มกิน รับประทาน แก้หิวกระหายได้นะคะ และน้ำก็สามารถนำไปประกอบปรุงอาหารได้ Student Note ส่วนที่สำคัญไว้ด้วยนะคะ และน้ำก็ยังสามารถชำระล้างสิ่งสกปรก อย่างเช่น เวลาเราออกไปทำธุระข้างนอก และมีสิ่งสกปรกตามเรามา น้ำก็สามารถชำระล้างสิ่งสกปรกที่ตามเรามาได้นะคะ Student ควรอาบน้ำด้วยนะคะ ต่อไปมาดูสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อย่างเช่น ป่าไม้ อันนี้สามารถเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ และเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ได้ด้วยนะคะ Student จำไว้ให้ดีนะคะ ต่อไปมาดูสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ คือ ดิน สามารถเป็นแหล่งเพาะปลูก หรือเลี้ยงสัตว์ หรืออาจจะเป็นการสร้างที่อยู่อาศัย ก็สามารถใช้ประโยชน์จากดินได้นะคะ ต่อไป สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ คือ สัตว์ มีไว้สำหรับใช้งาน หรืออาจจะเป็นการทำเป็นอาหาร เช่น แต่ก่อนเราใช้ควายในการไถนา และใช้วัวในการลากเกวียนนะคะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็น น้ำ ดิน และสัตว์ ก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ให้ Student โน้ตส่วนที่สำคัญไว้อ่านด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันนะคะ อย่างเช่น สิ่งแวดล้อมทางสังคม หมายถึงสิ่งต่างๆรอบตัวที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น อาคารบ้านเรือน ยานพาหนะ สิ่งของเครื่องใช้ อุปกรณ์ในการทำงาน และประเพณี และวัฒนธรรมนะคะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมทางสังคมกันนะคะ อาคารสถานที่มีประโยชน์ในด้านของที่อยู่อาศัย สถานที่ทำงาน โรงงาน สถานที่ผลิตสินค้า สถานที่ให้บริการ อย่างเช่น บ้าน อาคารเรียน บริษัท โรงงาน ร้านทำผม และร้านค้า อันนี้เป็นสถานที่ให้บริการนะคะ ต่อไป Teacher จะพา Student มารู้จักกับประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมทางสังคม ที่เป็นยานพาหนะ มีประโยชน์ในด้านการเดินทาง อย่างเช่น รถยนต์ รถโดยสารประจำทาง รถไฟ เรือ และเครื่องบิน อันนี้เป็นยานพาหนะนะคะ จะช่วยให้เราเดินทางไปไหนมาไหน ข้ามจังหวัด ข้ามประเทศ จะได้สะดวก สบาย และแถมยังมีความรวดเร็วในการเดินทางด้วยนะคะ ต่อไป Student รู้หรือไม่ว่า แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ที่เราใช้ทุกวันนั้นมีประโยชน์ยังไง มาดูกันเลยนะคะ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมทางสังคม สิ่งของเครื่องใช้ มีประโยชน์ในด้านต่างๆ ตามการใช้งานของสิ่งของนั้นๆ อย่างเช่น แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ใช้สำหรับทำความสะอาด และตะหลิว กระทะ ใช้สำหรับการประกอบอาหารนะคะ ให้ Student เขียนโน้ตไว้ด้วยนะคะ ต่อไป อุปกรณ์ของสิ่งแวดล้อมทางสังคม อุปกรณ์ในการใช้งาน มีประโยชน์ในด้านต่างๆ ตามการใช้งาน อย่างเช่น ดินสอ หรือสี ใช้ในการระบาย วาดเขียน ต่อไป ไม้บรรทัด ใช้ในการวัด 3. ยางลบ ใช้ในการลบคำที่ผิด 4. สมุด ใช้โน้ต หรือเขียนหนังสือนะคะ 5. หนังสือใช้เป็นบันทึกความรู้ของวิชาการต่างๆได้นะคะ student ต่อไป เรามาดูสิ่งแวดล้อมทางสังคม ที่เป็นประเพณีและวัฒนธรรมกันดีกว่านะคะ อย่างเช่น ภาคกลาง อันนี้นะคะ เป็นการลงแขกเกี่ยวข้าว นอกจากภาคกลางแล้ว ประเพณีและวัฒนธรรม ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน ก็จะมีการแห่เทียนเข้าพรรษานะคะ ต่อไปการขนทรายเข้าวัด หรือการสร้างเจดีย์ทราย อันนี้เพื่อความสามัคคีก็เป็นประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ ตัวอย่างสุดท้าย การลงแขกเกี่ยวข้าว ก็เป็นประเพณีและวัฒนธรรม และเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นด้วยนะคะ student
เนื้อหาจบแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดใน Live Worksheet ตามลิงก์ที่ teacher แนบให้ได้เลยนะคะ อย่าลืมก่อนออกจากบ้าน ใส่แมส ล้างมือด้วยเจลบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ